ต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva tarot แรนดอม1นาทีมีคำตอบ เขาชอบคุณที่อะไร สำหรับตัวเขานะคะ เขาเองรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยมี ความเป็นสายบู๊สายลุยนะคะ ดูแลตัวเองได้แล้วก็คอยโอบอ้อมดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างด้วย เป็นคนน่ารักนะคะ รู้จักการใช้ชีวิตนะคะ เป็นคนที่ปล่อยตัวเองไปตามความสบายๆ ไม่เรื่องมากไม่คิดเยอะ เป็นคนที่มีความรู้มีความเข้าใจอะไรหลายอย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ปกป้องปกครองคนรอบๆตัวได้เป็นอย่างดี มีความรักแล้วก็ศรัทธาในตัวเองสูงนะคะ เขาเลยคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่เลยนะคะ อารมณ์แบบอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะเรียนรู้ อยากจะสื่อสารกับคุณมากขึ้นกว่าเดิม ก็เลยแอบหลงรักโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ ด้วยความที่เป็นคน friendly ช่างเอาใจมีความรู้ความสามารถเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเนี่ยแหละ ที่ทำให้เขาชอบคุณ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ